โปรแกรมการสร้างค่าพิกัดแบบสมมุตินะคะ โดยค่าพิกัดที่ได้นะคะ จะอ้างอิงจากจุดที่ 1 ของเส้น baseline ค่ะ ค่ะ เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ให้เราสร้างเส้น baseline ในจุดแรกของเราก่อนนะคะ ให้เราดูที่ค่า DHD ค่ะ จะเป็นค่าความยาวของเส้น baseline ของเรานะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดที่ 2 ของเราค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม Point to line ค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS 302R มือ 2 ค่ะสำหรับโปรแกรม Point to line นะคะ ก็คือโปรแกรมการสร้างค่าพิกัดแบบสมมุตินะคะ โดยค่าพิกัดที่ได้นะคะ จะอ้างอิงจากจุดที่ 1 ของเส้น baseline ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม Point to line นะคะ ให้เราค่ะกดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะ จากนั้นนะคะกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ แล้วเลือกเข้าที่โปรแกรม F1 ค่ะ และให้เรากดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ โปรแกรม Point to line นะคะ จะอยู่ที่ F2 ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ins.ht ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ซึ่งวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะใส่กันอยู่ที่ 1.4 ค่ะ จากนั้นนะคะกด Enter ที่ F4 ค่ะ r.ht ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ คลิปนี้นะคะเรายิงแบบ non prism นะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่ 0 เมตรเท่าเดิมค่ะ จากนั้นค่ะให้กด Enter ที่ F4 ค่ะ ค่ะ เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ให้เราสร้างเส้น baseline ในจุดแรกของเราก่อนนะคะ โดยการเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดแรกของเราค่ะ จากนั้นนะคะให้กด Mask ที่ F1 ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะเด้งกลับมาหน้าใส่ค่าความสูงของตัวเป้าปริซึมนะคะ เราก็จะใช้กันที่ 0 เมตรเท่าเดิมค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ แล้วให้เรานะคะเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังเส้น baseline ในจุดที่ 2 ของเราค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่ 2 ของเราแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้กด Mask ที่ F1 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้สร้างความยาวของเส้น baseline มาให้เราแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า DHD ค่ะ จะเป็นค่าความยาวของเส้น baseline ของเรานะคะ ระหว่างจุดที่ 1 กับจุดที่ 2 ค่ะ จะอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ 94 เซน 7 มิลค่ะ ส่วนค่า DVD ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความต่างระหว่างจุดที่ 1 กับจุดที่ 2 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูค่าพิกัดของจุดตั้งกล้องของเรากันค่ะ ให้กดเข้าที่ s.co f2 ค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นค่าพิกัดของจุดตั้งกล้องของเรานะคะ โดยอ้างอิงมาจากจุดที่ 1 ของเส้น baseline นั่นเองค่ะ โดยที่ค่า n นะคะจะเปรียบเป็นแนวราบนะคะ และค่า e นะคะจะเปรียบเป็นแนวดิ่งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูค่าพิกัดจุดอื่นๆกันบ้างนะคะ ให้กดที่ NEZ F1 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 1 ของเราที่เราต้องการทราบค่าค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่ 1 ที่เราต้องการทราบค่าแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ค่ะ ให้เราดูที่ค่า NEZ นะคะ หากค่า NEZ ติดลบนะคะ แสดงว่านะคะจุดที่เราทำการรังวัดอยู่นะคะ อยู่นอกเส้น baseline นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คกันอีกจุดหนึ่งนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดที่ 2 ของเราค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่ 2 ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ค่ะในจุดที่ 2 นะคะ ค่า e นะคะยังติดลบนะคะ แสดงว่าจุดที่เราทำการรังวัดนะคะ อยู่นอกเส้น baseline นั่นเองนะคะ แต่ถ้าหากว่าค่า NEZ เป็นบวกทั้งหมดนะคะ แสดงว่าจุดที่เราทำการรังวัดนะคะ อยู่ในแนวเดียวกันกับเส้น baseline นั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม Point to line ค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม Point to line ในเบื้องต้นนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือมือ 2 นะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่สาขารังสิตนะคะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number 1 จังหวัดสมุทรปราการก็ได้ค่ะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ